สามารถ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเล่นเกมต่อสู้นะครับ ใน Joy Games นี่ ซึ่งจะถึง 15 นาที 30 วิ 15 นาทีครึ่ง โอเคเลือกตัวละคร เราเลือกตัวละครเสร็จแล้วก็ กดตัว X เลย เข้าไปในเกม
ช่องสอนอ้วนหญิงทั้งช่องปากด้วยสุขภาพช่องปากที่ดี
เออหวาดระแวง
เปิดจอเปิดจอจอข่าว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 ทันเหตุการณ์กลับมาเปิดจอจอข่าวเรื่องราวของสาว 19 ปี ถูกชายทิ้งกลางทางอ้างว่าไม่ตรงปกเขาเคยถ่ายเทปสาวเลย
ไม่ได้หมายถึง ไม่ตรงปกอย่างนั้นหมายถึงว่าแบบตัวจริงกับในออนไลน์อ่ะไม่เหมือนกัน
อุ้ย
เจ็บปวดกับการถูกทิ้งข้างทางก็เรื่องนี้เลยค่ะ
เขาบอกแล้วว่าเวลานัดคนในโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
ให้นัดฝั่งตรงข้าม
อ่าจะได้วาง
หมายถึงว่าถ้าเรานัด ผู้หญิงในโซเชียลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นัดหน้าเซ็นทรัลสมมติ
ค่ะ
เราต้องจอดรถตรงข้ามกับเซ็นทรัล
ค่ะ แล้วก็
ใต้สะพานลอยแล้วดู
เราแอบดูก่อน
ก่อน
ชอบไม่ชอบก็จะได้เปลี่ยนทัน
ใช่ถ้าไม่ตรงปกก็ขับรถออกไปเลยแล้วก็บล็อกเลย
ค่ะ อุ๊ย เคยทำหรือเปล่าคะเนี่ย
เขาเล่าให้ฟัง
ขอเล่าให้ฟังใช่ไหมแต่ว่ารายนี้ไม่เหมือนกันนะรายนี้ต้องบอกว่าใจร้ายมากเลยนะคะจริงๆอะรักเขาแล้วด้วยนะผู้ชายคนนี้คือผู้ชายเนี่ยอายุ38ปีคุยกับน้องผู้หญิงอายุ19ปีแล้วน้องเนี่ยมีลูก3ขวบด้วยนะคะคุยแชทกัน3วัน พอคุยแชทกัน3วันปุ๊บเนี่ยผู้ชายก็บอกเดี๋ยวไปรับที่บ้านวันปีใหม่
ผู้หญิงก็หน้าตีเหมือนกันแหละบางที3
นี่
วันเอง
กดสามเหลี่ยมอยู่
ก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆเนี่ยไปรับเขาถึงบ้านผู้ชายเนี่ยมารับน้องที่บ้านแล้วบอกเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะพาไปกินหมูกระทะที่บ้านก็ขับรถพากันออกไป
ต่อยมันอยู่ต่อยมัน โอ้ย
พาไปดูแมว
เข้ามือ
ไปดูแมวที่ห้องเราไหม
ไปดูแมวที่ห้อง
รอบที่สอง
อันนี้ก็บอกเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ
มาแล้ว
หัวซัดจนร่วงเลยไปดูแมว
เอออันนี้เนี่ยปรากฏว่าพอไปรับปุ๊บรับลูกไปด้วยรับเด็ก19ปีไปแล้วก็กับลูก3ขวบก็ไปกันปรากฏว่าพอไปปุ๊บเนี่ยนะคะก็ไปที่บ้านฝ่ายชายก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตราดนะคะคุณผู้ชมแล้วเกิดขึ้นเนี่ย1 มกราคมเลยนะคะพอไปกันที่บ้านปุ๊บไม่ได้กินหรอกค่ะหมูกระทะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะพอไปที่บ้านปุ๊บเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาค่ะฝ่ายชายจู่ๆก็
โมกุจิน
ไม่กินแล้วดีกว่าหมูกระทะมาเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นข้างนอกกันแล้วกัน
โมกุจินกับ ผู้หญิงเนี่ย
ก็พากันออกมาปรากฏ
ไม่รู้จะสู้ได้ไหม
ผู้ชายขึ้นมานะคะ
เออเริ่ม
ทิ้ง
เราไม่รู้
โอ้ ไม่ติดคู่
ค่ะ
เขาตอนไปรับอุ้มลูกเนี่ยทิ้งนะ
โอ้ไม่แต่เนี่ยผู้ชายเขาให้เหตุผลเลยนะเขาไม่ได้บอกว่าก็เธอมีลูกอะไรไม่ใช่นะเขาบอกว่า ไม่ไปต่อแล้วเพราะว่าเธอไม่ตรงปก
ชิบะ
มันพูดยังไงก็ได้
ตายแน่
อ๋อ
ตอนเนี้ย
อันนี้
ตาย เออว่าแล้วผมตาย
พี่ต้องมองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าตามข่าวตามที่ทางกู้ภัยแล้วก็ทางตำรวจสภ.เมืองตราดเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังเนี่ยคือเขาก็บอกว่า
ใช่
ผู้ชายเนี่ยแจ้งฝ่ายหญิงว่ายังไม่ตรงปกก็เลยทิ้งเอาไว้ทั้งแม่และลูกทิ้งไว้ตรงแบบเหมือนกลางสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนเธอเองแล้วก็คนแถวนั้นเห็นก็เลยมีการโทรแจ้งกู้ภัยเข้าไปช่วย
เขาอะ ผู้ชายอะไม่ผิดที่เขาทิ้ง
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ที่ไปทิ้งอะผิด
อืม
เขาเข้าใจความหมายไหม
เหรอคะได้เหรอคะ
เอา
ค่ะ
เขาไม่ผิดที่เขาทิ้ง
ค่ะ
แต่ที่เขาทิ้งอะผิด คือหลักการการปฏิบัติกับเด็กกับแม่
อืม
กับแม่ของคนอะทำแบบเนี้ยเขามีเด็กคุณทำไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันผิด
อา
แต่ถ้าเขาจะทิ้งอะเขาไม่ผิด
เพราะว่าเขาไม่
เขาไม่ชอบก็เรื่องของเขา
อืม โอ้แต่ว่าโดยรวมก็คือไม่ได้ค่ะคือส่วนใหญ่คนมาคอมเมนต์บอกว่าแล้วทำไมไม่ไปส่งเขาถึงที่บ้านคือไปรับเขาที่บ้านได้แล้วทำไมไม่กลับไปส่งที่บ้านเห็นบอกว่าพากันมาประมาณ30กิโลพี่เอกพอ30กิโลปุ๊บเด็กเราจะไปกันยังไงหารถ
เรียบร้อย
เราเป็นคนไม่ได้ไปนั่งสนทนากับเขา
กลับไม่ได้ อา
อุ้ยอันนี้น่ากลัว
เราจะไปรู้เหรอ
ใช่ไหมเรื่องแชตเรื่องอะไรเขา
ใช่เราไม่ได้นั่งสนทนาด้วย
ค่ะ
เราไม่รู้
อืม
ที่ตาย
นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็เกิดกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะกลางเมืองตราดเลยนะคะทางกู้ภัยแล้วก็ตำรวจก็เลยไปช่วยส่งกลับได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกอืมๆ
มันมีบริบทหลายแบบหลายรูปหลายแบบดังนั้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรใครกับความชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของคน
ค่ะแต่คราวนี้คือต้องบอกว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะประมาณว่าทั้งเรื่องของไม่ตรงปกทั้งเรื่องว่าทำไมถึงไปกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ
เสียสีตาย
อีเรื่อง เนี่ย
ค่ะ
ได้
อุ้ยทำไม
อืม
อ่ะ
ผมพูดอย่างนี้นะเพราะ
นี่เหมือนตัวขอนไม้เนี่ยโอ้
ตอน บางเรื่องเนี่ย
ค่ะ
นี่เรามาเก้าเนี่ย
ตำรวจไปซื้อที่ ร้านโทรศัพท์ เขาไม่ได้ดูใบจิตเวช
อืม
ตอนไปซื้อนะท่านผู้ชมแค่มีตังค์จ่ายตามราคาเขา
ค่ะ
เพราะเขาค่ายขายให้เรา
ใครๆก็ซื้อได้
เขาไม่ได้ดูเรื่องจิต
KO แล้ว
ข้อที่สองเวลาสมัครโซเชียลท่านผู้ชมฟังตามผม
ต่อไปรอบสุดท้าย
อืม
เฟซบุ๊ก
ถ้าใคร
เขาไม่ดูใบจิตเวช
เท่าแล้วหมายถึงชิวให้จบ
ใครก็ได้ที่มีอีเมลใครก็ได้ที่มี
เออเอ้ยเออ
รหัสโค้ดอะไรต่างๆคุณก็สามารถเปิดได้
อืม
เพราะฉะนั้นในเนี้ยมันไม่ได้วัดสภาพจิต
อืม
ใครจะว่าอะไรก็ได้ แล้วก็โดยเฉพาะการพิมพ์โต้ต่อไปมันเป็นสันดานดิบ
ค่ะ
อุ้ยเราได้ไปต่อ
ของคนแต่ละคน
ค่ะ
ที่เอกทำกับข้าว
อืม
ไลฟ์สดทำกับข้าว
ค่ะ
เราจะไปกิยูแล้ว
แกงกุ้ง
ค่ะ
ยังไงดี
แล้วก็มีคนเข้ามาด่า
ตายแน่
ว่า
ทำไมแกงกุ้งไม่ปอกเปลือก คุณก็กินที่
แล้วทำไมอะ
นี่ไง
<laughs> แล้วทำไมอะเออแล้วพี่ตอบว่าตอบไหม
เรื่อง
ไม่จับ
เออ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 ค่ะ แล้วทำไมอะเออแล้วทำไมไม่ตอบ
ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมแกงกุ้งไม่ปอกเปลือกจะกินยังไง
ก็แกะแล้วก็กินไงเขาบอกปอกเสร็จแล้วไง
นี่คือเราอธิบาย
ค่ะ
แต่เขาคิดอีกแบบยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นคนในโซเชียลก็อาจจะคิดก็ได้ว่า
โอ้ย แพ้เนี่ย
เพราะว่าผู้ชายทำไมไม่ไส่งน้องเขา
เออ
แล้วถ้าเกิดแล้วเขาจะฝ่ายผู้หญิงว่าเอาแล้วผู้หญิงอ่ะไม่รู้จักสถาบันคุณจะไปกับเขาได้ไง
เออมีวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายเลยค่ะอืมมีหลากหลาย
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น
นานาทัศนะ
ถ้าทางศีลธรรม
ค่ะ
คือผิด
อืม
ผู้ชายผิด
ค่ะ
นะ แต่ถ้าทางกฎหมายเขาไม่ผิด
โอ้ยไม่ ผมต่อยตูดเลย
ค่ะ
ง่ายๆสุด
ค่ะ
final round มี
แล้วแต่คุณจะอ้างข้อไหน
ใช่ใช่ใช่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะคะกับการคุยกันผ่านโลกออนไลน์บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ
คนละหนึ่ง มีคนละหนึ่งไง เออ ไม่น่า
หนุ่มปั่นจักรยาน
ค่ะ
เจอ
ไว้ใจหมอหญิงนี่เลยหมอหญิงส้ตาร์
โอ
หมอหญิงจูเลีย
ต้องถามว่า โอ
ไม่น่าไว้ใจ
้
น่ากลัว
ถ้าเจอแบบนี้นะช่วงนี้ทำหนังผีบ่อยอะสิใช่ไหมเออ
ลาก่อน
ลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่ากิ่งแก้วจะเข้าฉายหรือเปล่า
จบ
หนุ่ม
ซึ่งเราจะไปกด
เพื่อนที่ปั่นจักรยาน
เราก็ต้องกดสามเหลี่ยมกดสามเหลี่ยม
ติดสติหนีผ่านโต๊ะเครื่องเส้นไหว้
อืม
หุ่นตุ๊กตานางรำสามตัว ยิ้ม อยู่ริมถนนขนลุก
เราจะสามารถเปลี่ยนตัวละครได้เราจะต้องกดสามเหลี่ยมก่อน
เจ้าตัวโพสต์ คลิป ในเฟซบุ๊กและเขียนข้อความว่าเฮ้ย
โอเค
พามาไหนนี่
ฮะเดี๋ยวเขาคนใต้เหรอ
ชาวเน็ต
นนทบุรี
นะ
นนทบุรี
พามาไหนนี่ ก็พูดได้ เออ
อ๋อเป็นคนใต้แต่มาอยู่นนทบุรี
มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าตั้งเอาไว้ทำไม
เออ
คนไม่ชินทางมาเจอแบบนี้ยอมรับว่าหลอน
ขนหัวลุกนะสิ
หนุ่มที่ปั่นจักรยานหนี และเพื่อนที่ถ่ายคลิป พาทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลบางคูรัด
จะย้อนกลับมาในนี้นะครับ
อำเภอบางบัวทอง
ซึ่ง
ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่าเป็นช่วงกลางคืน
หากเรานะ
จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปตุ๊กตานางรำ
โอ้
มีเกมหลายเกม
นะ
ค่ะ
หนุ่มปั่นจักรยานหนีบอกว่าตนเองอาศัยอยู่ในพื้นที่มาประมาณ3
นะครับ
ปี
ซึ่งมีเกมหลายเกมถูกต้องไหมครับ
เห็นตุ๊กตาตัวนี้ตลอดเวลา
คือคนที่ถ่ายคลิปอะนะคะอยู่ในพื้นที่มานาน3
อ้าว
ปีแต่คนที่ปั่นหนีอะเป็นคนนอกพื้นที่ที่เพื่อนอะแกล้งให้มาปั่นจักรยานแถวนี้เออ
ผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบหุ่นตุ๊กตาพบ มีการแปะรูปและเขียนข้อความไว้ว่าเอาไว้แต่ก็จับใจความได้ว่าผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไรแต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน
ปกติเราก็ใช้
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวจึงไม่กล้าเข้าไปรบกวนเจ้าของบ้าน
ค่ะแต่คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่ออะไรเราก็ไม่ก้าวก่ายกันนะคะแต่ถ้าคิดในแง่ของอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่า
นี่เข้ามาในเกมมือแล้วครับ เข้าแล้วเข้าเลย
มันอยู่ติดริมถนนแล้วก็แถวนั้นก็ยังคงมีรถที่สัญจรไปมา
แต่ออกได้
ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าสมมติเราขับรถถึงจะ เฮ้ยตกใจหักพวงมาลัยลงข้างพอดี
เราก็จะไม่ได้เล่นเกมนี้แต่เราก็จะเปลี่ยนเกม
อ่าใช
เจ้าของบ้าน่ก็บอ
เนาะ
ใช่
กว่าเขาต้องการแบบว่าเอาไว้ไล่หนีความชั่วร้าย
ซึ่งอันนี้ก็ขอแนะนำแค่นี้ยังไม่ถึง 15นาทีเลยนะครับ
อ่ามันก็เป็นความเชื่อของเขาอะนะคะทีนี้ ค่ะ ว่า
ไล่หนีความชั่วร้ายอยากจะให้เขารื้อของแล้วไปตั้งไว้หน้าสภาหน่อยได้ไหม
งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่นะครับผม
ความชั่วร้ายจะได้ไม่ย่างกรายเข้ามา
หากอยากได้อะไร
เอาอยู่เลยแค่ตุ๊กตาแค่นี้ค่ะ
พิมพ์มา คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เอาเพื่อ
เพื่อมันใช้ได้
อืมค่ะ
นะฮะ
เหมือนกันอาราวิท
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.
ใหม่นะครับสวัสดีคร
บางบัวทองก็ประสานัฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบ
บ